ดาราสาว
ได้ละ
ครับอ่ะว่ายังไงนะพี่
เปิดเลยครับแม่ตี
ในสุดตารางก็ออกมาแล้วว่าเขาดาวเราก็ควงคู่ bbillkin นับถอยหลังกันไป
นั่นน่ะสิพี่เนี่ยเซอร์ไพรส์มากพี่ไม่รู้มาก่อนเลยคือรู้พร้อมทุกคนเลย
พี่เป็นนักแสดงด้วยนะตอนแรกแบบนี้ไม่พี่เชื่อแล้วเนี่ย
อ่า
อ๋อโอเค ก็เป็นเขาดาวพร้อม bbillkin ครับ
อืม
สองที่เหมือนเดิมเลยเหมือนปีที่แล้วเลย
อืม
เขาดาวกับเธออีกแล้ว
ปีนี้เป็นไงฮะนัดแนะกันยังไงฮะเรื่องคิวซ้อมเรื่องเพลงที่จะโชว์นั่นโน่นนี่อ่ะ
ก็เดี๋ยว bbillkin เขาก็จะกลับมาครับผมพอกลับมาเขาก็ลุยงานเยอะมากๆเลยเพราะว่าจริงๆแบบเหมือนแบบพอเขา off งานไปพอกลับมาเขาต้องแบบทำงานเยอะมากแต่ว่าเราก็พยายาม manage คิวให้แบบเจอกันเยอะที่สุดครับผม
แสดงว่ากิ้นกลับมาก่อนปีใหม่
ใช่ครับ
แต่เรื่องคิวเพลงเรื่องอะไรเพลงที่จะซ้อมด้วยกันจะต้องนัดแนะกันยังไง
ก็คุยกันผ่านมันก็จะมีแชทไลน์กลุ่มอย่างเงี้ยแหละครับ
อืม
ที่แบบว่าเราคุยกันตลอดว่าแบบเออเราจะร้องเพลงอะไรเธออยากร้องเพลงอะไรเธอไม่อยากร้องเพลงอะไรอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพอไม่ได้เจอตัวเป็นๆแล้วมันจะต้องมีแบบว่าคุยกันแบบเอ้ยเธอต้องยังไงหรือว่ายังไงหรือว่าต่อติดเลย
พี่ว่าไม่ต้องคุยแล้วนะพี่
อ่ารู้แล้วว่าเขาจะร้องเพลงอะไรเดี๋ยวเราเป็นคนเลือกให้เลย
เราก็เดาได้อยู่นิดหน่อย
อ่า
หรือว่ามันต้องไปเริ่มจากที่สิงคโปร์ก่อนเพราะเราต้องมีงานที่สิงคโปร์
เออเอออย่างใช่
ใช่เดี๋ยวมีงานที่สิงคโปร์เป็นเขาดาวที่สิงคโปร์ก่อนครับผมแล้วก็กลับมาที่ไอคอนสยามที่นี่แล้วก็ไปอีกที่หนึง
ก่อน
เขามาอยู่กี่วันเขากลับมา
เขากลับมาน่าจะสักพักเลยนะครับเพราะว่าต้องมี ถ่ายโปรโมทของหนังที่จะ on ปีหน้าด้วยครับผมซองแดงแต่งผีที่เล่นด้วยกัน
อ่า
พี่ถามอีกเรื่องหนึ่งที่ไปออกรายการกับหมอกร
ครับ
เป็นยังไงบ้างตกลงใครเขินใคร
หนูเขินเขานิดนึง เพราะว่าเขาแบบเข้ามาเล่นเราไม่คิดไงว่าเขาจะเข้ามาเล่น
แต่เราก็พุ่งไปจ้องตาเขาเลยนะ
มันเป็นบีฟจากทางรายการเขาบอกให้หนูแบบว่าทำตัวแบบแก่นซ่า
โอ้โห
หนูทำไม่เป็น
อ่า
เหรอ
ไม่เป็นเลย
โอ้ยนาตาลาปีหน้าแน่นอน
คือหนูทำไม่เป็นแล้วเขาก็บอกว่าแบบพี่แบบวันนี้พี่ขอจริงๆหนูว่าโอ้ก็ได้พี่อย่างงี้ คือตอนแรกก็ฝืนใจหนูมากแต่แบบหนูเห็นว่าแบบพี่ก้อยพี่นัตตี้พี่ดรีมอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ รุ่นพี่เราสนิทก็เลยทำให้
จริงๆเราเป็นคนเลือกเขาหรือว่าเพราะมันต้องเป็นเลือกใช่ไหม
เขาเป็นคนเลือกคือเบิร์นวันก่อนหน้าที่จะถ่ายรายการนะครับสักประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์มีโอกาสได้เจอน้องพอดีก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยน้องก็น่ารักดีเลยออกมาแบบมาออกรายการด้วยกันก็อาจจะมีแบบเคมีใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่จริงเราได้คุยกันก่อนไหมว่าเดี๋ยวจะต้องมาออกรายการด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็คุยนะครับก็ส่งไปว่าแบบเออเดี๋ยวจะมาออกรายการด้วยกันนะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
ฝากติดตามหนังปีหน้าของเราด้วย
งั้นเดี๋ยว
ได้ครับ
มันก็ไปออกรายการ ผอมเขาแต่ว่าเราผอมไปหน้าเหมือนอะไรนะ
หน้าเหมือนจิ้งจก
เออทำไมคะทำไมเราว่าเราอย่างนั้น
นั่นน่ะสิพี่
เออ
เขาก็บอกว่าแบบเขาก็แซวเราวิดีโอคอลไปบอกว่าไม่อยากคุยกับจิ้งจก
อ่า
เขาพูดอย่างนี้
อ่า
จริงจังใช่ไหม
เรื่องนี้เรื่อง
อะไรนะ ไม่เป็นไรเราเป็นจิ้งจกที่น่ารัก
แล้วถามเขาไม่ทำไมเรามองเขาเห็นภาพเราเอ๊ะหน้าผอมแล้วเหมือน
พี่โดนกระทำตลอดพี่คือเนี่ยจะปลายปีแล้วแล้ว คือยังโดนทำร้ายอยู่เลย
เหมือนเขาไม่อยากให้เราผอมปะ
นั่นน่ะสิ
เออแสดงว่าเขา
ทำไมอ่ะ ฮะเขาอาจจะเป็นห่วงแต่ว่าช่วงนี้แบบน้ำหนักลดลงนิดนึง
ต้องเช็คเพิ่มขึ้นมาไหมหลังจากที่เขาทักแล้วว่า
พี่หวานเจี๊ยบย่างกิน
<laughs> ต้องเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาไหมปีเพราะว่าหลังจากที่เขาทักว่าเอ้ยเราผอมไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆมันก็อยู่ใน plan นี่แหละครับผมบางทีแบบตั้งใจด้วยแหละตั้งใจให้แบบว่าเราก็มี
อืม
เหมือนเรามีงานที่เราต้องถ่ายใช่ครับผมก็เลยตั้งใจลดน้ำหนักมานิดนึงก็เดี๋ยวจะกลับไปเหมือนเดิม
งานที่ทำ อ่า แล้วตัวเขาเราเป็นไงบ้างตอนนี้น้ำหนักขึ้นหรือลงหรือ
น่าจะขึ้นนะ
อ่า
ดูจากก็ใบหน้านิดหน่อย
อ่า
อะไรนะครับ
นี่เนาะ
พี่ไม่ล้อเขาหรอกพี่มีแต่เขาว่าล้อพี่
เออ
อย่างน้อยพี่ก็เป็นจิ้งจกที่น่ารักละกัน
เออ โอเค
ได้ครับ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ